สถานีแรก minisiam เมืองจำลอง จังหวัดชลบุรี
ผมชื่อนโม มสามทับสี่ครับ รู้จักครับ
อ้าวถ้ารู้จักงั้นช่วยเล่าประสบการณ์หน่อยนะครับว่าประสบการณ์ครั้งนั้นเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ เมืองจำลองชลบุรีตั้งอยู่ที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ด้านในเป็นเมืองจำลองแบบจำลองสถานที่ชื่อดังหลาย ต่างๆ ในรูปแบบจำลองให้ทุกคนได้เห็นกัน เช่น แบบจำลองวัดภูเขาทอง หรือหอไอเฟล แบบและอื่นๆอีกมากมาย ค่าเข้าชมชาวไทยผู้ใหญ่ ร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเด็ก หกสิบ บาทครับ ค่าเข้า ชาวต่างชาติผู้ใหญ่ สามร้อย บาท ส่วนเด็กต่างชาติ ร้อยห้าสิบ บาทครับ
งามประกายนภา ขอมองไม่ยอมนิทรา
สถานีต่อไปหาดบางแสน จังหวัดชลบุรี
ชื่ออันดาค่ะ
อ่าแล้วคุณนายอ่ะเคยไปจังหวัดชลบุรีไหมครับ
เคยค่ะ รู้จักค่ะตอนเด็กๆคุณแม่ชอบพาไปบ่อย
อ่าถ้างั้นเล่าเอ่อเกี่ยวกับหาดบางแสนให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ๆ ได้ค่ะ หาดบางแสนตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี เป็นชายหาดชื่อดังที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันจำนวนมาก มีกิจกรรมให้ทำกันหลายอย่างค่ะ เช่น บานาน่าโบ๊ท เล่นหาดทราย เป็นต้นค่ะ
ลงภาพลวงที่ดูสวยงาม พาให้ต้องเพ้อ เจ็บที่ใจมันไปรักเธอ ตั้งนานเจ็บที่เป็นเธอที่ทำร้ายกัน ได้ลง คนที่เคยเป็นความรัก กลับเป็นเพียงแค่ความหลง
สถานีต่อไปปราสาทสัจธรรม จังหวัดชลบุรี
ชื่อสตาร์ค่ะ เคยค่ะ
แล้วอย่างนี้รู้จักปราสาทสัจธรรมไหมคะ
รู้จักค่ะ
ช่วยเล่าเรื่องของปราสาทสัจธรรมให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ปราสาทสัจธรรมเป็นปราสาทที่ทำมาจากไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยคุณเล็กวิริยพันธ์ และคุณประไพวิริยพันธ์ ตัวปราสาทสร้างด้วยไม้ทั้งหมดมีความสูงกว่า หนึ่งร้อย เมตร โดยที่ใช้กรรมวิธีแบบโบราณในการสร้าง ไม่ใช้โลหะหรือปูน ยกเว้นส่วนฐานของปราสาทที่เป็นคอนกรีต และไม่ใช้ตะปูในการก่อสร้าง แต่ใช้วิธีการเข้าเดือยหรือตอกลิ่มแทน ปราสาทสัจธรรมแห่งนี้มีสัจธรรมชีวิตทั้งหมด เจ็ด ประการ คือ หนึ่ง เราเป็นใครมาจากที่ไหน สอง ดำรงชีวิตได้อย่างไร สาม การดับสูญ สี่ อริยบุคคลตัวอย่าง ห้า อะไรคือเป้าหมายชีวิต หก สังคมเปรียบเสมือนเหรียญสองด้าน เจ็ด จุดเริ่มต้นของสังคม ให้ได้ไปพบเจอที่ปราสาทสัจธรรม ปราสาทสัจธรรมแห่งนี้อยู่ที่เมืองพัทยา อำเภอเมืองบางละมุง จังหวัดชลบุรี เปิดให้เข้าทุกวัน และปัจจุบันยังมีการก่อสร้างเพิ่มเติมต่อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สถานีต่อไปสวนนงนุช จังหวัดชลบุรี
ชื่อซินเธียครับ
เคยไปเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีไหมคะ
เคยครับ
แล้วอย่างนี้รู้จักสวนนงนุชไหมคะ
รู้จักครับ
ช่วยเล่าเรื่องที่รู้กับสวนนงนุชให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
สวนนงนุชตั้งอยู่ที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สวนนงนุชเป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่มีพืชพันธุ์หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นไม้ยืนต้น ไม้ดอก ไม้พุ่ม ไม้เลื้อย ที่สวนนงนุชนั้นมีครบ และมีรูปปั้นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่จำนวนมากอยู่ภายในสวนให้ทุกคนได้เห็นมากมายหลายชนิดครับ
ขอบคุณค่ะ
สถานีปลายทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรี
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อเอิร์ธครับ เคยครับ
รู้จักสวนสัตว์เปิดเขาเขียวไหมคะ
รู้จักดีเลยครับ
ช่วยเล่าเรื่องของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ไปเที่ยวมาให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อได้เลยครับเออสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่อ่าอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเป็นสวนสัตว์ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีสัตว์หลายหลากหลายหลากหลายชนิดให้ได้ศึกษาแล้วก็ดูความน่ารักของสัตว์ป่าต่างๆนะครับดาวเด่นของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่รับความนิยมทั่วโลกเลยนะครับก็คือน้องหมูเด้งฮิปโปแคระเพศเมียตัวที่ตัวเล็กๆน่ารักที่ใครๆหลายคนก็ชอบนะทุกคนแล้วก็มันดังมากๆเลยก็เท่านี้แหละครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ